รถไปอย่างเท่มีพวงมาลัยดาวเรืองแขวนอยู่ขับปอร์เช่แล้วมันฟินฟินฟินเนเรคาเป็ด ที่มีแต่ตีม เราขับพวงมาลัยดาวเรือง
สุดยอด
ไม่แล้วมันตลกตรงที่เขาบอกว่าไม่หลุดคอนเซปต์เนาะ ก็คือพอลงทางด่วนปุ๊บมีเด็กน้อยมาขายพวงมาลัยอยู่สี่แยกแล้วฉันก็สงสารเด็กน้อย
ฉันขอไปนั่งตรงนี้ได้ปะ
ไม่ได้หน้าตาน่ารักเชียวอะไรอย่างเงี้ยแบบน้องก็ถืออยู่คนเดียวใส่หมวกคาวบอยอะไรของน้องก็ไม่รู้ว่าแบบว่าเปิดกระจกแล้วก็ซื้อน้องก็จำฉันไม่ได้
เขาไม่ตกใจเหรอเห็นคุณอ่ะ
ฉันใส่แว่นดำอยู่ฉันใส่แว่นดำเอ๊ะเออฉันใส่แว่นดำจ่ายไป20 บาทน้องบอกว่าเหมาเลยไหมครับโหหมดนี่80 กว่าบอกเงินหมดแล้วน้อง
มาต่างจังหวัดคราวหน้ากูว่าเก็บเงิน
พี่มีแบงค์20ก็ดีแค่ไหนแล้ว
มาต่างจังหวัดคราวหน้ากูว่าเก็บ
เออ ของไปโอ้ไหนๆก็ไม่ได้ขับนานไหว้แม่ย่านางซะหน่อย